นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับก็ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่ศูนย์สำรวจความคิดเห็นของนิด้าโพลสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ที่เปิดเผยผลการสำรวจเรื่องปรับครม.วันไหนดี ท่านบอกว่าการปรับครม.เนี่ยก็เป็นเรื่องของนายกรัฐมนตรีโดยนายกรัฐมนตรีนะครับก็ได้ติดตามประเมินการทำงานของรัฐมนตรีทุกคน ซึ่งทุกคนนะครับก็ยังไปกันได้ดีทำงานกันได้ดีก็คงจะไม่มีเหตุผลอะไรที่จะต้องปรับครม.ทั้งนี้ก็แล้วแต่นายกรัฐมนตรีจะเป็นคนประเมินเพราะว่ามีอำนาจสูงสุด และจากความคิดเห็นของประชาชนที่อยากให้ปรับครม.กระทรวงพาณิชย์สูงสุดเนี่ยคุณภูมิธรรมบอกว่าก็เป็นเรื่องของโพลเป็นความเห็นหนึ่งเท่านั้นซึ่งนายกเองก็คงจะรับไปพิจารณาครับ ขณะที่นายกรัฐมนตรีนะครับก็ไม่ได้มีการพูดเรื่องการปรับครม.แต่อย่างใดนะครับตนเองได้ยินแต่บอกว่าทำงานกันไปให้เต็มที่ ส่วนเรื่องแลกโควต้ากันก็ไม่เคยได้ยินเช่นเดียวกันตนเองบอกว่าได้ยินมาจากสื่อเท่านั้น ส่วนความคิดเห็นว่าคิดเห็นอย่างไรถ้าหากว่าเอาพรรคภูมิใจไทยออกหรือจะอยู่ต่อก็ย้ำว่าตนเองไม่สามารถวิพากษ์วิจารณ์ได้ขึ้นอยู่กับประชาชนเพราะเป็นคนประเมินเนื่องจากว่าพวกเรายังสามารถทำงานร่วมกันได้ดี ซึ่งนายอนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีมหาดไทยในหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยกับท่านเองก็ยังคุยกันได้ดีคุยกันรู้เรื่องหากมีงานอะไรที่เป็นที่เรื่องเกี่ยวพันกันก็ทำเต็มที่ อย่างไรก็ตามเรามาอยู่ในช่วงที่ประเทศเผชิญกับวิกฤตต่างๆในการที่จะเผชิญปัญหาและเผชิญกับวิกฤตต่างๆก็เป็นเรื่องธรรมดาโดยงานวิกฤตก็คืองานที่เป็นสิ่งที่เป็นหน้าที่ที่เราจะต้องทำครับ เช่นเดียวกับนายสมคิดเชื้อคงรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองที่ระบุว่าการปรับครม.นะครับก็เป็นหน้าที่และอำนาจของนายกรัฐมนตรี ซึ่งเท่าที่คุยกันในวันนี้นายกก็ยังไม่ได้พูดคุยอะไรนะครับ ส่วนกรณีที่กระทรวงพาณิชย์เป็นอันดับหนึ่งที่ประชาชนอยากบอกจะให้ปรับครม.ขณะเดียวกันก็ตรงใจกับสมาชิกพรรคเพื่อไทยด้วยนั้นนายสมคิดก็ยอมรับว่าส่วนหนึ่งก็ได้ยินสมาชิกพรรคเพื่อไทยพูดเกี่ยวกับราคาพืชผลทางการเกษตรบางตัวที่ราคาตก อย่างเช่นข้าวนาปรังมันสำปะหลังเพราะฉะนั้นพาณิชย์เองก็ต้องไปปรับปรุงแล้วก็เร่งรัดในการทำงานเชื่อว่าหากมีเวลาสักหน่อยก็คงจะดีขึ้น ซึ่งตนมองว่าการที่สสไปพบปะพี่น้องประชาชนและรับฟังสิ่งที่สะท้อนมาก็เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว และก็ยังเชื่อว่านายพิชัยนริพพันธ์รัฐมนตรีพาณิชย์ก็รับฟังและนายกก็คงไปพูดคุยแล้ว ดังนั้นวิธีการต่างๆจะเป็นอย่างไรก็ต้องไปว่ากันนะครับแต่สำหรับเรื่องการปรับบุคคลหรือว่าโยกกระทรวงสมาชิกพรรคเพื่อไทยยังไม่ได้คุยกัน ส่วนที่มองว่าเวลาในการปรับครม.จะเป็นช่วงเวลาใดนายสมคิดกล่าวว่าไม่ทราบว่าจะปรับช่วงใดหรือจะปรับอย่างไร แต่ปกตินะครับจะปรับหลังผ่านการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2569 ในช่วงเดือนมิถุนายนโดยร่างพรบดังกล่าวนั้นจะเข้าสู่สภาผู้แทนราษฎรวาระแรกก็ราวๆประมาณ 28-30 พฤษภาคมครับ